สวัสดีค่ะ อัจฉรา ชาแนลสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีต่อหัวผ้าซิ่นนะคะ อ่า เวลาจะตัดผ้าถุงสำเร็จเนาะ ผ้าถุงป้ายนะคะ เราก็จะนำแพทเทิร์นที่เราสร้างไว้นะคะ อ่า มาวางกับตัวผ้าถุงที่เราอัดผ้ากาวไว้แล้วนะคะ เป็นผ้าถุงผืนใหญ่เลยเนาะ แล้วทีนี้เชิงเขาอ่ะ เราจะต้องเอาเชิงเป็นหลักนะคะ อ่า แล้วด้านหัวเนี่ยจะยาวเกินไปเนาะ ถ้าเราตัดตามนั้นอ่ะเราก็จะได้แต่ผ้าลายนะคะ เราจะไม่มีผ้าสีพื้นอยู่ทางด้านข้างบนนะคะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะมาต่อนะคะเนาะ อ่า เราก็จะมาต่อหัวผ้าซิ่นกันนะคะเนาะ อ่า เราลองเอาแพทเทิร์นมาวางดูนะคะว่า อ่า ใช้ความยาวขนาดไหนนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ต้องมาตัดตรงหัวผ้าถุงนะคะ ตัดต่อนะให้ลายเขาออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะอาจจะย่นเอาสีพื้นลงมานะคะ มาแทนลายเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเอาเชิงเป็นหลักนะคะ จากนั้นนะคะก็วัดความยาวนะคะ ให้พอดีเนาะ เอาเชิงเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็เห็นไหมคะ เราก็จะได้หัวผ้าซิ่นที่แบบมีแต่ลายนะคะ ถ้าเราไม่ต่อใหม่เนาะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะวางแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ วางลงไปแล้วเราก็ อ่า มาตัดตัดลายออกนะคะ ช่วงลายเนาะ เราจะต้องตัดออกนะคะ อ่า ตรงเชิงนะคะ เชิงให้พอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ อ่า เชิงเขาจะเป็นแบบอัดผ้ากาวนะคะ พับริมเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้นมาตัดข้างบนตรงนี้นะคะ อ่า ข้างบนตรงนี้เนาะ ให้เขาได้พื้นด้วยนะคะ ไม่ใช่ได้ลายอย่างเดียวเนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะ อ่า ขยับนะคะ ขยับเนาะ เอาสีพื้นลงมานะคะ มาแทนตรงลายตรงนี้เนาะ เราก็จะตัดส่วนที่เป็นลายออกนิดนึงนะคะ เราก็จะวัดตรงนี้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า วัดแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ให้ข้างบนได้ลายพอดีพอดีนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็จะจับเนาะให้พอดี แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่ลายออกไปนะคะ แล้วก็มาต่อใหม่นะคะ เวลาต่อเราก็ต้องต่อให้ อ่า ตรงล็อกตรงลายด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า มาตัดนะคะ ที่เราวัดไว้นะคะเนาะ อ่า เราก็จะเอาชอล์กขีดไว้นะคะ ว่าเราจะเอาเส้นขนาดไหน เอารอยต่ออยู่ตรงไหนนะคะ อ่า เราต้องดูให้ความยาวเนาะ ให้ได้ระดับนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ขีดชอล์กเลยนะคะ อ่า ขีดชอล์กไว้นะ แล้วก็ตัดนะคะ อ่า ตัดเผื่อเย็บด้วยนะคะเนาะ อ่า เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ เผื่อเย็บด้วยนะคะ ตัดให้ได้ระดับนะคะ ทุกคนเนาะ อ่า เผื่อเย็บด้วยนะคะ อ่า ริมผ้านะคะ ริมผ้าเราจะนำไปโพ้งนะคะ โพ้งก่อนที่เราจะมาต่อกันตรงนี้นะคะเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดนะคะ ตัดให้ยาวไปสุดถึงผ้าถุงริมอีกข้างนึงนะคะ จากนั้นเราก็นำมากลัดนะคะเนาะกลัดแล้วเราก็เอามาต่อกันนะคะ ให้ลายนะคะ ให้ลายเขามาแทนที่ตรงนี้เนาะให้สีพื้นมามาต่อนะคะ มาต่อแทนลายนะคะ ตรงนี้นะเราก็จะได้หัวผ้าซิ่นที่เป็นพื้นด้วยนะคะถ้าเราไม่ตัดตรงลายออกนะคะ ตรงนี้นะ เราก็จะไม่ได้สีพื้นนะคะ ทุกคนนะ อพอเรากลัดนะคะ กลัดเรียบร้อยเนาะเราก็นำมาเย็บเลยนะคะ เย็บติดกันเลยเนาะ เวลาเวลากลัดนะคะ เราก็จะต้องนำไปกลิ้งก่อนนะคะ กลิ้งลายตรงนี้นะคะ ลายนี้นะคะ ให้ให้อ่าเป็นแนวก่อนนะคะเนาะให้ทะลุออกไปฝั่งโน้นก่อนนะคะ ด้านผ้ากาวนะอ่าเราจะได้เห็นแนวนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าสองข้างเลยนะคะนะ กลิ้งออกมาก่อนนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะจากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดนะคะ ตามรอยนะคะที่เรากลิ้งไว้เนาะ อ่าตรงนี้นะคะ ดูแนวให้ดีๆนะคะว่าเออเราจะต่อให้ให้ได้ตรงระดับตรงเส้นไหนนะคะเนาะ อ่าดูให้ดีๆชัดเจนนะคะ แล้วก็กลัดแล้วก็อ่านำไปเย็บเลยนะคะอ่าเดี๋ยวมาเย็บกันเลยนะคะ เวลาเย็บนะคะ ก็อย่าพยายามอย่าดึงหรือว่าอ่า เย็บให้ตรงเส้นนะคะเนาะให้ตรงเส้นที่เรากลิ้งไว้เนาะเรากลัดไว้นะคะ อ่าเราเย็บตรงเส้นเลย เวลาเออเราต่อออกมาแล้วผ้าถุงจะได้สวยนะคะ อ่าตามเส้นเลยนะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราต้องไปรีดนะคะ รีดแบตะเข็บก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาวางแพทเทิร์นเนาะเพื่อที่จะได้อ่าดูว่านะว่าลายที่เราต่อกันพอดีไหมนะคะอ่ามาเช็คดูก่อนนะคะเนาะ อ่าให้ลายเขาแบบนี้นะคะ ให้เป็นรอยต่อแบบเหมือนผ้าถุงผืนใหม่เลยนะคะผ้าซิ่นผืนใหม่เลยเนาะเราไปแยกตะเข็บตรงนี้นะคะ แล้วก็รีดนะคะเนาะพรมน้ำนิดนึงนะ แล้วก็รีดนะคะ รีดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้หัวผ้าถุงที่สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะแค่ความยาวเขาขยับขึ้นนะคะอ่าให้ให้สั้นขึ้นนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะเราก็นำแพทเทิร์นนะคะมาวางเนาะแล้วก็ตัดออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะอ่าแพทเทิร์นวางให้เรียบร้อยนะคะรอยอ่ารอยต่อนะคะก็จะเรียบนะคะเพราะเรารีดแยกตะเข็บเนาะความยาวเขาก็จะได้พอดีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะได้อ่าผ้าถุงที่สวยงามนะคะอ่าลายข้างบนไม่หายไปนะคะ เวลาวางแพทเทิร์นนะคะ เราก็จะต้องนำลายนะคะ ให้ตรงกันนะคะ เวลาเราจะต่อเนาะต่อด้านข้างนะคะ หรือว่าด้านตรงที่ป้ายนะคะ ต้องให้ลายตรงกันด้วยนะคะ เวลาตัดแพทเทิร์นเนาะให้ดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เนาะเขาก็จะได้สีพื้นนะคะ ตรงด้านบนหัวผ้าซิ่นนะ อ่าก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ รอยต่อตรงนี้นะคะนะก็รีดแยกตะเข็บเรียบร้อยนะคะเนาะเราก็สามารถวางไปได้เลยนะคะดูลายด้วยนะคะต่อข้างเนาะให้ลายเขาตรงกันนะคะลายด้านข้างนะคะเส้นสะโพกเป็นหลักนะคะให้ตรงกันเนาะก็จะได้แพทเทิร์นนะคะผ้าถุงที่อ่าสวยงามนะคะแบบนี้เนาะจะได้ทั้งสีพื้นและก็ได้ลายนะคะอ่าวางเรียบร้อยนะคะอ่าตัดออกมาเรียบร้อยวางเรียบร้อยก็กลิ้งตามเส้นนะคะกลิ้งทุกอ่าทุกตะเข็บเนาะกลิ้งให้เรียบร้อยนะคะเกล็ดทุกเกล็ดเลยนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะพอกลิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะนำไปอ่าเอาเข็มหมุดนะคะกลัดไว้เนาะตามเกล็ดตามตะเข็บทุกอันนะคะเราก็จะนำไปเย็บเป็นตัวเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะป้ายอ่าด้านหน้านะคะหน้าขาเนาะอ่าก็จะเป็นผ้าถุงป้ายที่ขยับตะขอได้นะคะผืนนี้เนาะอ่าไม่ต้องใส่ซิปนะคะเราจะไม่ใส่ซิปเนาะ อ่าก็จะได้ตามนี้นะคะวิธีต่อหัวผ้าซิ่นนะคะเนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าลืม